สิบ่ไปโรงเรียนเดี๋ยวบ่
เอาเปลี่ยนท่าสิ เปลี่ยนท่าหน่อย เปลี่ยนท่าใหม่ อย่าทำแต่ท่าไหมไทยอะไรอย่างเดียวเลย เออ เปลี่ยนท่าหน่อย จะไปโรงเรียนแล้ว วันที่ไหน วันที่ 3 กระเป๋าอันอื่นก็บ่เอา เอากระเป๋าอันนี้ กินแล้วเนี่ย แสดงว่าป่นมาแตะกว่างเพิ่นพุ่นเนาะ เอาเปลี่ยนท่าได้แล้ว เปลี่ยนท่าหน่อย เออ จุ๊บ อึ๊บ นี่ โอเค สองฝั่ง สองฝั่ง